ท่านประกาศว่าจะเป็นรัฐบาลเพียง 4 เดือน แต่ถ้าดูนโยบายท่านแถลงเหมือนจะขับเคลื่อนประเทศไปอีก 4 ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรบงบประมาณปี 69 เป็นวงเงิน 3.78 ล้านล้าน วันที่ 1 ตุลาคม 2568 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ก็จะมีผลใช้ ซึ่งในวงเงินก้อนนี้จะเป็นวงเงินรายจ่ายประจำอยู่ 2.65 ล้านล้าน และอีกก้อนหนึ่งก็คือ 860,000 ล้าน ก็เป็นงบลงทุน งบประมาณทั้งหมดจะมีแผนงานโครงการที่ใช้ทุกบาททุกสตางค์ทุกสลึงเลยนะครับ สิ่งที่นายกจะไปใช้ได้อย่างเดียวก็คืองบกลาง ดังนั้นการแถลงนโยบายกับงบประมาณเป็นคนละเรื่องกัน ผมจึงคิดว่าถ้าเราไม่อยู่ในโลกของความเป็นจริง เราก็จะเหมือนการขายฝัน และจริงๆแล้วผมอาจจะเรียกว่านโยบายนี้เป็นนโยบายของคนโกหก หรือเป็นเรื่องโกหกของนโยบายก็ได้ ไม่ใช่เชิงตำหนินะครับ ถ้ามีนโยบายไม่มีงบประมาณ แล้วท่านจะไปตั้งพรบงบประมาณ หรือไปกู้ที่ผลักภาระให้ประชาชนเนี่ยมันยิ่งเลวร้ายใหญ่ และที่สำคัญท่านจะต้องคิดใน 4 เดือนที่จะยุบสภาเนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลต้องเริ่มคิดว่าสิ่งที่รัฐบาลควรทำอะไร กับสิ่งที่รัฐบาลต้องทำอะไร อีกเรื่องหนึ่งคือสิ่งรัฐบาลไม่ควรทำอะไร และสิ่งที่รัฐบาลต้องไม่ทำอะไร